นะวันนี้พี่เอสบีทำ น้ำยาป่ากินนะคะ ตำพริกแกงเอง ตำเองเลย คนอื่นทำปลาหนึ่งตัวนะคะปลาหนึ่งตัว ป่นปลาให้แบบง้วนเลยให้เนื้อน้ำแกงง้วนเลย น้ำยาป่าพี่เอสบีนะจ๊ะ ชอบอะไรที่มันเข้มข้น เข้มข้นเข้มข้นดูซะก่อน เข้มข้นไหม ปลาหนึ่งตัวกินให้จุใจกินให้จุใจ หอมลืมเลย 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 น้ำยาป่าพี่เอสบีป่าจริงๆทำอยู่บนกลางดอยนะ ป่าจริงๆ ของมันต้องมี ดูความข้น ของมันต้องมี ข้นบึก ข้นบึก หอมมากมาย วันนี้พี่เอสบีผัดกะเพรา มะเขือยาวนะคะ ใครเคยกินบ้างเดี๋ยวมาลองดูนะ แบบนี้เนี่ย แซ่บ ผัดกะเพรามะเขือยาว รับรองว่าไม่มีคนเคยกินนะ พี่เอสบีเนี่ยทำ อร่อย เรียบร้อย